MTT SPORTS แพลตฟอร์มเล่นเพื่อรับรางวัลนะครับ สายฟรีก็สามารถเล่นเพื่อรับเหรียญ MTT ได้ เหรียญ MTT เนี่ยตอนนี้เนี่ยสามารถเทรดกับผู้เล่นนะครับ ขายกันได้อยู่ที่ เหรียญละ เจ็ดถึงแปด บาทนะครับ เจ็ดถึงแปด บาทเลยนะตอนนี้ใช้กระเป๋า MetaMask นะครับในการล็อกอิน ผมไม่ไม่แน่ใจว่าจะพูดออก YouTube ได้ปะมันเป็นการแข่งขันโป๊กเกอร์นะครับ ที่ใคร เล่นเนี่ยติดอันดับเนี่ยมันก็จะได้เหรียญรางวัล อย่างกิจกรรมตอนนี้คือเราสามารถลงไปแข่งนะครับทัวร์นาเมนต์เพื่อรับ บัตรหรือว่าตั๋วเนี่ยเข้าไปแข่งขัน เพื่อลุ้นรับรางวัล ศูนย์จุดห้า BTC เนี่ยเก้ารางวัลเนี่ยเห็นไหมมันมีคนได้ไปแล้วนะอาทิตย์ละครั้งนะครับ อันนี้จัดการแข่งขันเนี่ยอาทิตย์ละครั้ง อันนี้ก็คือเป็น ranking นะเหรียญนี้ก็คือเทรดกับผู้เล่นได้ ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ list บนกระดานนะครับ คนไทยเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ คนไทยเล่นค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันจะมีทั้งเสียเงินเข้านะครับ เสียเหรียญเนี่ยเข้าไปเล่นนะครับ ชิงรางวัล อย่างเนี้ยเสีย หนึ่งร้อยสิบ เหรียญ MTT เนี่ย ก็เหรียญละ เจ็ดแปด บาทก็ประมาณตีว่าประมาณพันหนึ่งค่าเข้าพันหนึ่งนะครับ ค่าสมัครพันหนึ่งก็ไปเล่นลุ้นรางวัลหนึ่ง BTC ประมาณนี้นะครับ รวมรางวัลรวมนะหนึ่ง BTC ที่หนึ่งได้ ศูนย์จุดห้า นะครับ ส่วนคนที่เป็นสายฟรีก็สามารถมาเล่นเพื่อลุ้นเหรียญได้ อย่างเช่นห้องพวกนี้นะครับ มันจะเป็นห้องที่เขียนว่า buy in free roll เนี่ยคือเล่นฟรีนะครับ buy in free roll นี่คือเล่นฟรี ห้องนี้เป็นห้องที่จะเล่นเพื่อลุ้นตั๋วนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียอ่าหนึ่งร้อยสิบ เพื่อเข้าไปชิง อันนี้คือมันเล่นเพื่อชนะนะครับ กฎของการชนะก็คือ ห้องเนี่ยมันจะเต็ม สองพัน คนนะครับ สองพัน คน แล้ว ถ้าเกิด สองพัน คนเต็มปุ๊บ ผู้เล่นเหลือ สามร้อย คนสุดท้ายจะได้จะได้รางวัลไปนะครับ ก็เล่นจนจาก สองพัน จนแบบตายหมดจนเหลือ สามร้อย คนอ่ะ สามร้อย คนนั้นก็จะได้รางวัลไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีตัวอย่างการเล่นคร่าวๆ วันนี้ ผมจะลองเข้าไปชิงตั๋วรางวัล BTC ด้วยนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า อันนี้ถ้าเกิดเราชนะเนี่ย ก็จะเป็นการแข่งขันวันแรกนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก เป็นการคัดเลือกเข้าไปรอบสองนะครับ อันนี้ยังไม่วันแรกเนี่ยยังไม่ได้นะครับ ยังชนะแล้วยังไม่ได้แค่คัดเลือกเข้าไปเล่นรอบสองเพื่อลุ้นรางวัลเท่านั้นนะครับใครที่สนใจอ่ะก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยเล่นฟรีนะ บอกเลยว่าเล่นฟรีได้เหรียญแล้วก็เหรียญนะสามารถขายได้นะครับ เดี๋ยวนี้หายากนะครับ เกมที่เล่นฟรีและได้เงินนะฮะหายากจริงๆนะครับ โอ้ยเฮีย น้องมาถึงกับน้องคอเลยเหรอคะ
Four.
พี่หมอบก่อนเลยอ่ะ คนไทยหัวใจทุ่งด้วย อืม ไม่เล่นแล้วเกมไอ้เหี้ย follow เขาไปหนึ่งที ก็มี X ด้วยนะ เราสามารถกดเข้าไปได้
Four. Call.
ห้องนี้สาวเยอะซะด้วยนะ เดี๋ยวพี่ต้องใส่รูปพี่ก่อนโอ้ยไอ้ขนมปัง เฮ้ยไอ้แม่สาวน้อยใจร้อนนี่หว่า แม่สาวน้อยใจร้อนเดี๋ยวกดไลค์ให้ก่อนนี่กดไลค์ด้วยรู้ว่าพี่ดูอยู่
Fold.
Call.
All in.
เฮ้ยผู้หญิงเดี๋ยวนี้สาวๆเดี๋ยว นี้เอ้ยเอาดีเอาดีแม่งไม่อยากเล่นกันแล้วไอสัตว์
All in.
รีบมารีบไปกันเหลือเกิน น้องชื่อ ไม่เล่นแล้วไพ่หากดไลค์เขา
Fold.
Fold.
เรียบร้อย เรียบร้อยเฮ้ย ขนมปังเองทำให้แม่สาว คอสกี้พี่ ต้องตกรอบแล้วเนี่ยโอ้ my god ลาก่อนนะสาวน้อยดีนะ ผมกด ถูกใจไปแล้วกดติดตามไปแล้ว ขนมปังหนูก็ไปใจร้อนไงหนู หนูก็ไปแบบห้าวอ่ะหนูไปห้าวกับเขาได้ไงอ่ะ
Fold. Call.
มาน้องกูขอดูน้องขนมปังมีแอคหลอกปะเนี่ยแต่
Check.
Check.
เฮ้ยเขาได้ไปแล้วสี่สิบเก้า reward ด้วยสิบห้า
Check.
point คืออะไรวะ
Check.
Global Rank พันบวก
Check.
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ all in แม่งเลยไอ้สัตว์
Call.
กู call ก่อน ของแท้ที่ที่เอาเรื่องนะแต่กู all in ดีกว่ายังไม่ใคร all in กับกูนะเจอแน่
Call. Fold.
Fold.
All in. Call.
ไอ้เชี่ยแม่ง all in ว่ะ ไม่ได้แล้วว่ะต้องไปว่ะ
Fold.
อุ้ย อุ้ย ต้องกูแล้วไหม ต้องกูแล้วไหม ขนมปังพี่ขอโทษนะน้องขนมปังพี่ขอโทษ เห็นไหม ไม่ไม่ all in อ่ะ
Fold.
ห้องนี้แม่งหมอบกันเก่งไว้สัตว์
Fold.
Fold.
อุ้ยสนิท วัดแม่งเลยไม่ซิงก็สีอยู่ที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยสัตว์
Call.
นั่นนี่คืออะไรกูไม่เข้าใจ
Check.
เช็คไหม เช็คไหม หรือ bet เพิ่ม
Bet.
กูจะ bet ไอ้สัตว์ทำไมอ่ะเอาดิ bet ปะล่ะ
Call.
มัน
Check.
bet ไหมหรือหรือเช็คอีก
Check.
เหี้ยไม่ทันแล้วกดไปแล้ว
Check. Bet. Call.
ไอ้หนู ไอ้หนูอย่าทำอย่างนั้น ไอ้ห้องนี้เข้ามาไม่ได้นะเพราะมันมันหมดเออ buy in free roll น่ะห้องนี้คือห้องฟรี มันจะเปิดทุกครึ่งชั่วโมงแล้วมันจะปิดไม่ให้เราเข้ามางั้นต้องรอรอบใหม่ถ้าเกิดจะกดเข้าห้องพร้อมกันน่ะ แล้วมันก็ แรนดอมห้องด้วยมันไม่ให้ มันไม่ให้เล่นห้องเดียวกัน ว้าว ตั๋วเข้าไปชิง Day หนึ่ง บี ที ซี เอาทำไมผมได้แค่ สองจุดห้า เองวะ สงสัยแรงไม่ดีโอเคครับเพื่อนๆเมื่อกี้ก็เป็นการเล่นนะครับเพื่อชิงตั๋วรางวัลนะครับ บี ที ซี นะอย่างปกติถ้าเกิดเราจะเข้าไปเล่นชิงรางวัลตั๋ว บี ที ซี เนี่ยต้องใช้หนึ่งร้อยสิบเหรียญประมาณราคาประมาณก็รวมๆแล้วประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทแต่ว่าถ้าเกิดเล่นโหมดนี้ชนะเนี่ยมันจะได้ตั๋วเข้าไป เล่นฟรีเลยก็คือเดี๋ยวเราเจอกันนะครับวันที่ยี่สิบหกคือวันเสาร์วันที่จะถึงนี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่มนะครับในไลฟ์นะฮะใครที่เล่นเป็นก็มาช่วยผมเล่นด้วยนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเจอกันนะครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง DoveZ Play to Earn ไว้ด้วยนะครับแล้วก็มาพบกับคลิปใหม่ๆที่จะอัปเดตกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ